ตอนที่คุณกรณ์เป็นสสครั้งล่าสุดเนี่ยครับก็เป็นคนหนึ่งที่ได้โหวตให้คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
มาถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าถ้าให้กลับไปโหวตอีกเนี่ย โหวตเหมือนเดิมไหมฮะ
<laughs> ผมคิดว่าต้องดูบริบทของวันนั้นนะครับ อันดับแรก ทบทวนข้อเท็จจริงก่อนนะครับก็คือ ผมแค่แข่งกับพรรคของคุณ พรรคของคุณประยุทธ์
ครับ
ในช่วงการเลือกตั้งตอนนั้นผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
อืม
แล้วก็ผมก็อยากที่จะสนับสนุนแล้วก็อยากเลือกคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกนะเพียงแต่ว่าเสียงเราได้ไม่พอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในภาระหน้าที่แรกๆของของผมในฐานะสสของทุกคนในฐานะสสนี่ก็คือเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะ ก็ปรากฏว่าเรามีมีตัวเลือกสองสองท่าน
อืม
ก็คือคุณประยุทธ์กับคุณธนาธร
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เสนอตัวแคนดิเดตนายกของเขาซึ่งเขามีทั้งสามคนนะฮะแต่เขาเลือกที่จะไปสนับสนุนคุณธนาธรแทนนะฮะแต่ประเด็นปัญหาเนี่ย
อืม ครับ
ในหลักประชาธิปไตยของผมก็คืออันดับแรกถ้าพูดกันตามตรงเลยผมไม่ได้ตั้งใจอยากจะเลือกทั้งสองท่าน
อืม
ผมอยากเลือกคุณอภิสิทธิ์แต่ว่าเอาละเกมมันบังคับนะครับเพราะนั้นหน้าที่ก็คือต้องเลือก ใครคนใดคนหนึ่งเพราะประเทศมันก็ต้องเดินหน้านะครับก็เคารพเสียงของประชาชนนั่นแหละนะฮะคราวนี้ตามข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งโอเคมีมติพรรคนะฮะของประชาธิปัตย์ซึ่งผมคิดว่าในหลัก การเมืองในระบบรัฐสภาเนี่ยมติพรรค ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็แสดงจุดยืนตามที่พูดไว้ก่อนเลือกตั้งถูกไหมฮะ
ใช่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 ฮะซึ่งนั่นก็เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของคุณอภิสิทธิ์นะครับที่จะทำตามนั้นแต่มติพรรคออกมานั่นคือประเด็นแรก แต่สำหรับผมมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยในการที่ต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกใคร หรือไม่เลือกใครเนี่ย ผมมีสามทางเลือกใช่ไหมครับคือหนึ่งเลือกคุณประยุทธ์สองเลือกคุณธนาธรสามงดออกเสียง
อืม
นะฮะ ผมเนี่ยมองว่าการงดออกเสียงเนี่ยสำหรับผมนะ มันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วที่จะที่พึงจะทำได้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับ ผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่คือผมได้ หน้าที่สำคัญของสสเนี่ยก็คือเลือกคนที่จะไปทำหน้าที่ผมหน้าที่จะ
ครับ
หน้าที่จะพยายามที่เลือกคนใดคนหนึ่งพูดง่ายๆ
ถ้าไม่เกี่ยวกับมติพรรคเลยเนี่ยฮะการวิเคราะห์ระหว่างคุณธนาธรกับคุณประยุทธ์เนี่ย
เพราะสำหรับผมไม่ยากเลย
ครับ
นะครับไม่ยากเลยก็เพราะว่าผมวัดคะแนนเสียง
อืม
ของแต่ละท่านที่ได้
ครับ
คือคือผมยึดหลักประชาธิปไตยเลยนะฮะก็คือเอาละผมไม่ได้ต้องการทั้งสองท่าน แต่ว่า คุณประยุทธ์ เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคที่ได้ Popular Vote ประมาณแปดล้านกว่าเสียง คุณธนาธรเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคที่ได้ Popular Vote ประมาณ หก หกล้านกว่าเสียง
ครับ
จำนวนสส พรรคของประยุทธ์ก็มากกว่าพรรคของคุณธนาธร นะความจริงมันจะขัดหลักประชาธิปไตยเลยด้วยซ้ำไปถ้าผมไปเลือกคุณธนาธรนะฮะผมรู้ว่าคนที่เชียร์คุณธนาธรไม่ได้พอใจ
อืม อืม
กับการตัดสินใจ
ครับ
แต่ลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมติผมไปเลือกคุณธนาธรผมใช้เหตุผลอะไรในการอธิบาย
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ที่สถานการณ์มันบังคับนะครับว่าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งแล้วผมก็ยึดหลักเสียงข้างมากหลักประชาธิปไตยนะครับในการที่จะ
อืม
เลือกคุณประยุทธ์
ครับถ้างั้นผ่าน
นะครับถามว่าผมพอใจไหมกับการทำงานของคุณประยุทธ์ก็คำตอบชัดเจนนะครับ
ครับ
ผมกำลังแข่งกับท่านอยู่แล้วผมมองว่าจริงๆสำหรับท่านเนี่ยน่าจะพอแล้ว
อืม อืม